นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้อง ด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วยังปรากฏอยู่โดยพระสัพพัญญุตญาณเป็นต้นดังนี้ ยะถาปิมูเล อนุปันทเวทันเห ชิโนปิรุโคปุณเรวรุหติ เอวัมปีตัณหานุสเย อนุหเต นิพพาตติทุงกามิทังปุนัปปุนัง ยัสสะชาติงสติโสตา มนาปัสสะวนาภุสา มหาวหันติทุติทิง สังกัปปาราคณิสิตาสวันติสัมพทิโสตา ลาตาอุพิชาติทาติ ตัญจาทิสวาลตังชาตัง มูลังปัญญายาชินทธาสริตานิสิเนหิตานิจา โสมนัสสานิภวันติชันตุโน เตสาตสิตาสุเขสินโน เทเวชาติชรูปคานรา ตัสสินายาปุรังคตาปชา ปริสปันติสโสวะภาติโต สังโยชนะสังคัสสตา ทุขามุเปนติปุนาปุนังจิรายา ตัสสินายาปุรัคตาปชา ปริสปันติสัสโสวภาติโต ตัสมาตัสสินังวิโนทเย ภิกขุอากังขังวิราคมัตตโน ต้นไม้เมื่อรากไม่มีอันตรายยังมั่นคง ถึงบุคคลตัดแล้วย่อมงอกขึ้นได้อีกทีเดียวแม้ฉันใด ทุกข์นี้เมื่อตัณหานุสัยอันบุคคล ยังขจัดไม่ได้แล้วย่อมเกิดขึ้นร่ำไปแม้ฉันนั้น กระแสแห่งตัณหาสามสิบหก อะไรเป็นในอารมณ์เป็นที่พอใจเป็นธรรมชาติกล้า ย่อมมีแก่บุคคลใดความดำริทั้งหลายอันใหญ่ อาศัยราคะย่อมนำบุคคลนั้น ผู้มีทิฏฐิชั่วไป กระแสแห่งตัณหาทั้งหลายย่อมไหลไปในอารมณ์ทั้งปวง ตัณหาดุจเถาวัลย์แตกขึ้นแล้วย่อมตั้งอยู่ ก็ท่านทั้งหลายเห็นตัณหานั้นเป็นดังเถาวัลย์เกิดแล้ว จงตัดรากเสียด้วยปัญญาเถิด โสมนัสทั้งหลายที่ซ่านไปและเปื้อนตัณหาดุจยางเหนียว ย่อมมีแก่สัตว์ สัตว์ทั้งหลายนั้นอาศัยความสำราญจึงเป็นผู้แสวงหาความสุข นละเหล่านั้นแล ย่อมเป็นผู้เข้าถึงซึ่งชาติชรา หมู่สัตว์อันตัณหาผู้ทำความดิ้นรนล้อมไว้แล้ว ย่อมกระเสือกกระสนเหมือนกระต่ายอันนายพรานดักได้แล้วฉะนั้น หมู่สัตว์ผู้คล้องอยู่ในสังโยชน์และกิเลสเครื่องข้อง ย่อมเข้าถึงทุกข์บ่อยๆอยู่ช้านาน หมู่สัตว์อันตัณหาผู้ทำความดิ้นรนล้อมไว้แล้ว ย่อมกระเสือกกระสนเหมือนกระต่ายที่นายพรานดักได้แล้วฉะนั้น เพราะเหตุนั้นภิกษุหวังธรรมเป็นที่สำรอกกิเลสแก่ตน พึงบรรเทาตัณหาผู้ทำความดิ้นรนเสีย จากขุททกนิกายคาถาธรรมบท นิธิกันทสูตร นิทิงนิเทติปุริโส คัมภีเรอุทกันติเก อัตเถกิเจสมุปปันเน อัฏฐายเมภวิสติ ราชโตวาทุรุตัสสะ โจระโตปิลิตัสสวา อินัสสวาปโมคายา ทุภิเคอาปทาสุวา เอตทัตถายโลกัสมิง นิธินามานิธิยติ ตาวาสุนิหิโตสันโต คัมภีเรอุทกันติเก นะสัพโพสัพพทาเยวา ตัสสะตังอุปกัปปติ เหนิทิวาทานาจวัติ สัญญาวัสสะวิมุยหติ นาคาวาอาปนาเมนติ ยาคาวาปิหรันตินัง อปิยาวาปิทายาธา อุทารันติอปัสสโต ยถาปุญญาคโยโหติ สัพพเมตังวินัสสติ ยาสาธาเนนะสีเลนะ สัญญาเมนะธเมนะจา นิธิสุนิหิโตโหติ อิทิยาปุริสัสสวา เจติยามหิจะสังเควา ปุกาเลอาติทิสุวา มาตาริปิตาริวาปีอโทเชธัมหิพานตริ เอโสนิธิสุนิหิโต อาเชยโยอนุคามิโก ปหายาคามณีเยสุ เอตังอาทายคัจฉติ อาสาธารณมันเยสังอโจระหรโนนิติ กายราธาทิโรปุญญานิ โยนิธิหนุคามิโก เอสเทวมนุสสานัง สัพพกามาทโทนิธิ ยังยังเทวาภิปเทนติ สัพพเมเตนะลภาติ สุวรรณตาสุสรตา สุสันทานังสุรูปตา อาทิปัจจังปริวาโร สัพพเมเตนะลภาติ ปเทสรชังอิสริยัง จักรวัติสุขังปิยัง เทวราชัมปิติเพสุ สัพพเมเตนะลภติ มานุสิกาจะสัมปติ เทวโลเกจยารติ ยาจานิพานาสัมปติ สัพพเมเตนะลภติ มิตาสัมปะธมาคมา โยนิโสเจปยุญชโต วิชาวิมุนติวาสีภาโว สัพพเมเตนะลภติ ปฏิสัมพิทาวิโมกขโวจา ยาจาสาวกปารมี ปเจกโพธิพุทธภูมิ สัพพเมเตนะลภติ เอวังมหันทิกาเอสา ยาติทังปุญญาสัมปทา ตัสมาทีลาปสังสันติ ปันดิตากาตปุญญาตัง คำแปลนิธิกันทสูตร ใน ขุททกนิกายขุททกปาฐะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนคหบดีอุบาสก ตรัสพระคาถานิธิกันทสูตรว่า บุรุษย่อมฝังขุมทรัพย์ไว้ในน้ำลึกด้วยคิดว่า เมื่อกิจที่จำเป็นเกิดขึ้นทรัพย์นี้จะเป็นประโยชน์แก่เรา เพื่อเปลื้องตนจากราชภัยบ้างเพื่อช่วยตนให้พ้นจากโจรภัยบ้าง เพื่อเปลื้องหนี้บ้าง ในคราวทุพพิกภัยบ้าง ในคราวคับขันบ้าง ขุมทรัพย์ที่เขาฝังไว้ในโลกก็เพื่อประโยชน์นี้แล ขุมทรัพย์นั้นย่อมหาสำเร็จประโยชน์แก่เขาไปทั้งหมดในกาลทุกเมื่อทีเดียวไม่ เพราะขุมทรัพย์เคลื่อนจากที่ไปเสียบ้างความจำของเขาคลาดเคลื่อนเสียบ้างนาคทั้งหลายลักไปเสียบ้างยักษ์ทั้งหลายลักไปเสียบ้างผู้รับมรดกที่ไม่เป็นที่รักขุดเอาไปเมื่อเขาไม่เห็นบ้าง ในเวลาที่เขาสิ้นบุญขุมทรัพย์ทั้งหมดนั้นย่อมสูญไป ขุมทรัพย์คือบุญของผู้ใด เป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตาม ฝังไว้ดีแล้วด้วยทานศีล ความสำรวม และความฝึกตนด้วยปัญญาในพระเจดีย์ก็ดีในสงฆ์ก็ดี ในบุคคลก็ดีในผู้มาเยือนก็ดีในมารดาก็ดีในบิดาก็ดีในพี่ชายก็ดี ขุมทรัพย์นั้นชื่อว่าฝังไว้ดีแล้วใครๆไม่อาจผจญคือแย่งชิงได้ เป็นของติดตามตนไปได้บรรดาโภคะทั้งหลายที่เขาจำต้องละไป เขาก็พาขุมทรัพย์คือบุญนั้นไปด้วย ขุมทรัพย์คือบุญไม่สาธารณะแก่ชนเหล่าอื่น โจรก็ลักไปไม่ได้ บุญนิธิคือขุมทรัพย์คือบุญอันใดติดตามตนไปได้ปราชญ์พึงทำบุญนิธิอันนั้น บุญนิธิขุมทรัพย์คือบุญนั้นอำนวยผลที่น่าปรารถนาทุกอย่างแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ปรารถนานักซึ่งอิทธผลใดๆอิทธผลทั้งหมดนั้นๆอันบุคคลย่อมได้ในบุญนิธินี้ ความมีผิวพรรณงามความมีเสียงเพราะความมีสวดทรงดีความมีรูปสวยความเป็นใหญ่ยิ่ง ความมีบริวารอิทธผลทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ในบุญนิธินี้ ความเป็นพระราชาเฉพาะประเทศความเป็นใหญ่คือจักรพรรดิราชความสุขของพระเจ้าจักรพรรดิที่น่ารักความเป็นพระราชาแห่งเทวดาในทิพยกายทั้งหลาย อิทธผลทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ในบุญนิธินี้ สมบัติของมนุษย์ความยินดีในเทวโลกและสมบัติคือพระนิพพานอันใด อิทธผลทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ในบุญนิธินี้ ความที่บุคคลอาศัยสัมปทาคุณเครื่องถึงพร้อม คือกัลยาณมิตรแล้วถ้าประกอบโดยอุบายที่ชอบโดยโยนิโสมนสิการเป็นผู้ชำนาญในวิชาและวิมุตติอิทธผลทั้งหมดนั้นย่อมอันบุคคลย่อมได้ ด้วยบุญนิธินี้ ปฏิสัมภิทาวิโมกข์สาวกบารมีปัจเจกโพธิและพุทธภูมิอันใด อิทธผลทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ด้วยบุญนิธินี้ บุญสัมปทาคุณเครื่องถึงพร้อมคือบุญนั้น เป็นไปเพื่อประโยชน์ใหญ่อย่างนี้เพราะฉะนั้นบัณฑิตผู้มีปัญญาจึงสรรเสริญความเป็นผู้ทำบุญไว้แล้ว จบนิธิกันทสูตรณ บัดนี้อาตมาภาพ จะได้นำศาสนธรรมคำสอนขององค์พระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดง ในเรื่องว่าด้วยภัยในวัฏสงสาร และ ขุมทรัพย์คือบุญ ก่อนอื่นท่านทั้งหลายพึงทราบความหมายของคำว่าสังสารวัฏ คำว่าสังสารวัฏนี้แยกได้เป็นสองศัพท์คือสังสาระศัพท์หนึ่งแปลว่าความท่องเที่ยวไป และวัฏฏะอีกศัพท์หนึ่ง แปลว่าความหมุนวน เพราะฉะนั้นคำว่าสังสารวัฏจึงแปลว่าความหมุนวนคือความท่องเที่ยวไป แต่ว่าบางครั้งก็แยกปรากฏ เป็นแต่ละศัพท์ คือเป็นสังสาระศัพท์เดียว เช่น ในคำว่าอนะมตักโคยังภิกขเวสังสาโร ที่แปลว่าดูกระภิกษุทั้งหลายสังสาระนี้มีที่สุดอันบุคคลรู้ไม่ได้ หรือว่า คำว่านะโขปเนโสสาริปุตตะสังสาโร สุละภะรูโปโยมยาอสังสริตปุโพแปลว่าดูกรสารีบุตรก็สังสาระที่เราไม่เคยเที่ยวไปนี้ ไม่ใช่ของหาได้ง่ายแลอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าเป็นคำว่าวัตตะศัพท์เดียว เช่นคำว่าวัตตะคามิกุศล กุศลอันเป็นเหตุไปวัตตะ หรือว่าวัตตะคามิสีลังแปลว่าศีลอันเป็นเหตุไปวัตตะอย่างนี้เป็นต้น พึงทราบว่าแม้มาแยกกันเป็นแต่ละศัพท์อย่างนี้ก็หมายถึง สิ่งเดียวกันนั่นเองเพราะฉะนั้น ถ้าเราพูดถึงสังสารวัฏด้วยคำว่าสังสาระเพียงศัพท์เดียวเท่านั้นก็ใช้ได้หรือด้วยคำว่าวัฏฏะเพียงศัพท์เดียวเท่านั้นก็ได้ แต่ในที่นี้ก็ขอใช้ทั้งสองศัพท์ รวมกันว่าสังสารวัฏหรือวัฏสงสาร เพื่ออนุโลม ตามความคุ้นเคยของคนทั่วไป นี่เป็น เรื่อง ที่ควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์ ในชั้นตำราพุทธศาสนาโดยเฉพาะพระไตรปิฎก ได้แสดงเนื้อความเรื่องสังสารวัฏไว้สองอย่าง คือ เทศนาแปลว่าการแสดงก็ได้อย่างหนึ่งและก็ธรรมที่แสดงก็ได้ คือบุคละเทศนาและธรรมเทศนา บุคละเทศนาเป็นอย่างไร ก็ เนื้อความที่มีการแสดงสังสารวัฏทำนองว่าสัตว์บุคคลผู้นั้นได้ตายไป ในภพภูมินั้นๆแล้วก็เกิด ขึ้นในภพภูมิ นั้นๆนั่นแหละหรือไปเกิดขึ้นในภพภูมิอื่นอีก เช่นว่าเป็นมนุษย์ตายแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์อีก หรือไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างนี้ อันนี้เรียกว่าบุคละเทศนาเพราะเป็นการแสดงบุคคล ผู้เกิดผู้ตาย อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ท่านทั้งหลายก็ควรจะพอเข้าใจ ทีนี้ส่วน เทศนา ปฏิจจสมุปบาทที่แปลว่าปัจจัยที่พร้อมเพรียงกันแล้วผลก็อาศัยเป็นแดนเกิดขึ้นสืบต่อกันไป อันแสดงถึงความเป็นไปสืบต่อกันไม่ขาดสายเพราะเหตุที่มีปัจจัย ทำนองว่าเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนั้นจึงมี อันนี้ เช่นแสดงว่า เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะดังนี้เรียกว่าธรรมเทศนา เพราะกล่าวถึงความเป็นไปของสภาวธรรมอันหาความเป็นสัตว์เป็นบุคคลไม่ได้ กล่าวคือความเป็นไปไม่ขาดสายแห่งสภาวธรรมที่ตรัสเรียกว่าขันธ์ห้าก็ดี อายตนะก็ดีหรือว่าธาตุก็ดีซึ่งเป็นอนัตตา ที่ผู้ไม่มีปัญญาแทงตลอดความจริงก็ย่อมยึดถือว่าเป็นอัตตาเป็นสัตว์เป็นบุคคลนั่นเอง การแสดงสังสารวัฏทำนองให้เห็นว่ามีแต่สภาวธรรมที่เป็นไปตามปัจจัยเท่านั้น กล่าวคือมีปัจจัยก็เกิดหมดปัจจัยก็ดับ สัตว์บุคคลผู้เกิดผู้ตายไม่มี ตามประการดังกล่าวนี้เรียกว่าเป็นธรรมเทศนาเพราะฉะนั้น ท่านพระโบราณอาจารย์เมื่อจะแสดงความหมายของสังสารวัฏเป็นธรรมเทศนาจึงได้กล่าวเป็นคาถาไว้ว่า หันธานัญจาปฏิปาติ ธาตุอายาตนานาจา อาโภชินาวัตมานา สังสารโรติปาวุจติ แปลว่าลำดับที่เป็นไปไม่ขาดสายแห่งขันธ์ธาตุ และอายตนะทั้งหลายเรียกว่าสังสารวัฏดังนี้ เนื้อหาสาระเกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาทนี้ลึกซึ้งเข้าใจยากเพราะฉะนั้นก็อาจจะมองไม่เห็นว่าเป็นเรื่องของสังสารวัฏก็ได้เมื่อฟังปฏิจจสมุปบาทแต่จริงๆแล้วก็เป็น เรื่องของสังสารวัฏนั่นเอง ส่วนเทศนาเรื่องอริยสัจสี่ จัดเป็นทั้งบุคคลเทศนาและธรรมเทศนาปะปนกัน เช่นการที่พระองค์แสดง ทุกขาริยสัจว่าชาติคือความเกิดเป็นต้น แล้วก็ แจกแสดงทุกแต่ละอย่าง มีว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายชาติ เป็นไฉนได้แก่ความเกิดความเกิดพร้อมความก้าวลง สู่ครันมารดาความบังเกิดความบังเกิดทันทีแห่งสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นในหมู่สัตว์นั้นๆได้แก่ความปรากฏแห่งขันธ์ทั้งหลายการได้มาซึ่งอายตนะทั้งหลายใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าชาติดังนี้ ก็พึงทราบว่า คำว่าความเกิด ความเกิดพร้อมเป็นต้นน่ะจนกระทั่งถึงคำว่าแห่งหมู่สัตว์นั้นๆจัดเป็นบุคคลเทศนาเพราะเป็นการกล่าวถึงความเกิดของสัตว์โดยความสมมุติส่วนคำว่าส่วนคำว่าความปรากฏแห่งขันธ์ทั้งหลาย การได้มาซึ่งอายตนะทั้งหลายนั้นจัดเป็นธรรมเทศนา เพราะว่าเป็นการแสดงความเกิดของสภาวธรรมที่เรียกว่าขันธ์ที่เรียกว่าอายตนะ ซึ่งเพิกสมมุติบัญญัติว่าสัตว์ว่าบุคคล ก็ต่อไปนี้จะได้ยกเอาเรื่องราวที่เกี่ยวกับสังสารวัฏที่ตรัสไว้ในพระสูตรมาแสดง ในคาถาธรรมบทขุททกนิกายตัณหาวรรค ทรงแสดงเรื่องนางลูกสุกรมีเนื้อความเบื้องต้นว่าพระศาสดาเมื่อประทับ อยู่ในพระเวฬุวันทรงปรารภนางลูกสุกร กินคูดคือกินอุจจาระตัวหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนา นี้ว่ายถาปิมูเลเป็นต้น ได้ยินว่าวันหนึ่งพระศาสดาเสด็จเข้าไปยังกรุงราชคฤห์ เพื่อบิณฑบาตทอดพระเนตรเห็นนางลูกสุกรตัวหนึ่ง จึงได้ทรงทำการแย้มพระโอษฐ์ให้ปรากฏ เมื่อพระองค์ทรงทำการแย้มพระโอษฐ์อยู่พระอานนทเถระได้เห็นมณฑล แห่งทัศโนภาสคือแสงสว่างซึ่งเปล่งออกจากช่องพระโอษฐ์ จึงทูลถามเหตุแห่งการแย้มพระโอษฐ์ว่าพระเจ้าข้าอะไรหนอแลเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัยแห่งการทำการแย้มให้ปรากฏ ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับพระอานนท์นั้นว่าอานนท์เธอเห็นนางลูกสุกรนั้นไหม พระอานนท์ตอบว่าเห็นพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่านางลูกสุกรนั้น ได้เกิดเป็นแม่ไก่อยู่ในที่ใกล้โรงฉันแห่งหนึ่งในศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่ากากุสันทะ นางไก่นั้นฟังเสียงประกาศธรรมของภิกษุ ผู้เป็นโยคาวจรคือผู้ปฏิบัติธรรม รูปหนึ่งสาธยายวิปัสสนากรรมฐานอยู่ จุติคือตายจากอัตภาพนั้นแล้วคือที่เป็นแม่ไก่ ก็ได้เกิดในราชตระกูลเป็นราชธิดาพระนามว่าอุปรี ในกาลต่อมาพระนางเสด็จเข้าไปยังสถานเป็นที่ถ่ายอุจจาระ ทอดพระเนตรเห็นหมู่หนอนแล้ว ยังปุรวกะสัญญาให้เกิดขึ้นในที่นั้นได้ปฐมฌานแล้ว คือเพ่งไปที่ตัวหนอนแล้วก็ เกิดที่เป็นอสุภะขึ้นมาได้ปฐมฌานพระนางดำรงอยู่ในอัตภาพนั้นจนสิ้นอายุ ตายจากอัตภาพนั้นแล้วไปเกิดในพรหมโลก ก็แลพระนางครั้นตายจากอัตภาพพรหมโลกแล้ว สับสนอยู่ด้วยอำนาจคติคือที่ไปเกิดจึงมาเกิดแล้วในกำเนิดสุกรในบัดนี้ เราเห็นเหตุนี้จึงได้ทำการแย้มให้ปรากฏ ภิกษุทั้งหลายมีพระอานนทเถระเป็นประมุขสดับเรื่องนั้นแล้วก็ได้ความสลดสังเวชเป็นอันมาก พระศาสดาทรงยังความสังเวชให้เกิดแก่ภิกษุเหล่านั้นแล้วเมื่อจะทรงประกาศโทษแห่งราคะตัณหา ประทับยืนอยู่ในระหว่างถนนนั่นเองได้ทรงพระภาสิทธิพระคาถาเหล่านี้ว่ายถาปิมูเลอนุปัตถเวทันเฮเป็นต้น แปลว่าต้นไม้เมื่อรากไม่มีอันตรายยังมั่นคง ถึงบุคคลตัดแล้วก็ย่อมงอกขึ้นได้อีกทีเดียวแม้ฉันใด ทุกนี้เมื่อตัณหานุสัยอันบุคคลยังขจัดไม่ได้แล้วย่อมเกิดขึ้นร่ำไปแม้ฉันนั้น กระแสแห่งตัณหาสามสิบหกอันไหลไปในอารมณ์เป็นที่พอใจเป็นธรรมชาติกล้าย่อมมีแก่บุคคลใด ความดำริทั้งหลายอันใหญ่ อาศัยราคะย่อมนำบุคคลนั้นผู้มีทิฏฐิความเห็นชั่วไป กระแสแห่งตัณหาทั้งหลายย่อมไหลไปในอารมณ์ทั้งปวง ตัณหาดุจเถาวัลย์ แตกขึ้นแล้วย่อมตั้งอยู่ ก็ท่านทั้งหลาย เห็นตัณหานั้นเป็นดังเถาวัลย์เกิดแล้วจงตัดรากเสียด้วยปัญญาเถิด โสมนัสทั้งหลายที่ซ่านไป และเปื้อนตัณหาดุจยางเหนียวย่อมมีแก่สัตว์ สัตว์ทั้งหลายนั้นอาศัยความสำราญ จึงเป็นผู้แสวงหาความสุข นระเหล่านั้นแลย่อมเป็นผู้เข้าถึงซึ่งชาติชรา หมู่สัตว์อันตัณหาผู้ทำความดิ้นรนล้อมไว้แล้วย่อมกระเสือกกระสน เหมือนกระต่ายอันนายพรานดักได้แล้วฉะนั้น หมู่สัตว์ผู้คล้องอยู่ในสังโยชน์และกิเลสเครื่องข้องย่อมเข้าถึงทุกข์บ่อยๆอยู่ช้านาน หมู่สัตว์อันตัณหาผู้ทำความดิ้นรนล้อมไว้แล้วย่อมกระเสือกกระสนเหมือนกระต่ายที่นายพรานดักได้แล้วฉะนั้น เพราะเหตุนั้นภิกษุหวังธรรมเป็นที่สำรอกกิเลสแก่ตนก็พึงบรรเทาตัณหา ผู้ทำความดิ้นรนเสีย มีคำอธิบายในคาถา โดยคำว่ามูเลเป็นต้นมีอธิบายว่าเมื่อรากทั้งห้าของต้นไม้ใด ซึ่งทอดตรงแนวไปในทิศทั้งสี่และในทิศตรงไปเบื้องใต้แผ่นดินชื่อว่าไม่มีอันตรายเพราะอันตรายชนิดใดชนิดหนึ่ง ในบรรดาอันตรายมีการถูกตัดถูกผ่าถูกเจาะเป็นต้นรากนั้นชื่อว่ามั่นคง เพราะถึงความเป็นของมั่นคงต้นไม้นั้นแม้ถูกบุคคลตัดในเบื้องบนย่อมงอกขึ้นได้อีกทีเดียวด้วยอำนาจกิ่งใหญ่น้อยยังมีอยู่ฉันใด ความทุกข์นี้ที่ต่างด้วยความทุกข์มี ชาติทุกข์ทุกข์คือความเกิดความแก่ความตายเป็นต้น เมื่ออนุสัยคือความนอนเนื่องแห่งตัณหาอันเป็นไปทางทวารหกคือทาง ทวารประตูที่ไปรับอารมณ์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อันพระอรหัตตมัคคญาณยังไม่กำจัดคือยังตัดไม่ขาดแล้วย่อมเกิดร่ำไปในภพนั้นๆจนได้ฉะนั้นนั่นแหละ คำว่ายัสสะหมายความว่าตัณหาประกอบด้วยกระแสสามสิบหก ด้วยสามารถแห่ง ตัณหาที่ วิจริตคือแผ่ซ่านไป ไปในอะไรบ้าง ไปในอายตนะภายในสิบแปด คือตัณหาได้แบ่งเป็นสาม มีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา แล้วก็ มีอารมณ์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เป็นสิบแปดอย่างแล้วก็ตัณหาสามนั้นก็ไปมีอารมณ์เป็นอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ อีกสิบแปดด้วยประการชนิดชื่อว่าไหลไปในอารมณ์เป็นที่ชอบใจ เพราะมีเนื้อความวิเคราะห์ว่าย่อมไหลไปคือเป็นไปในอารมณ์มีรูปมีเสียงเป็นต้นเป็นอันเป็นที่ชอบใจ เป็นธรรมชาติกล้าคือมีกำลังย่อมมีแก่บุคคลใด ความดำริ คือความยกจิตไปสู่อารมณ์นั้น ชื่อว่าเป็นธรรมชาติใหญ่เพราะความเป็นของใหญ่ โดยอันเกิดขึ้นบ่อยๆไม่อาศัยฌานหรือวิปัสสนา อาศัยราคะที่ยกจิตขึ้นไปสู่อารมณ์ต่างๆย่อมนำบุคคลนั้นผู้ชื่อว่ามีความเห็นชั่วเพราะความเป็นผู้ มีปัญญาวิบัติไปคือปัญญาไม่เกิด คำว่าสวันติสัพพทีโสตาหมายความว่ากระแสตัณหาเหล่านั้นชื่อว่าย่อมไหลไปในอารมณ์ทั้งปวง คืออายตนะภายในภายนอกนั่นแหละ เพราะไหลไปในอารมณ์ทั้งปวงมีรูปเสียงกลิ่นรสเป็นต้นนะ ด้วยอำนาจแห่งทวารมีจักษุทวาร คือไหลไปทางทวารตาก็เห็นภาพอย่างนี้ หรือเพราะตัณหาทั้งหมด คือตัณหาในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะและในธรรมปัญหาก็ไหลไปในภพทั้งปวง คือใน ภพทั้งสามสิบเอ็ดภพเนี่ยคำว่าละตาหมายความว่าตัณหาได้ชื่อว่าละตาเพราะเป็นเหมือนเครือเถาคือเป็นเครื่องพัวพัน หรือเป็นเครื่องลึงรัดไว้ ลึงรัดอารมณ์นั้นไว้ คำว่าอุพิชะติฏฐติหมายความว่าตัณหาดุจเถาวัลย์เกิดขึ้นโดยทวารหกแล้วก็ย่อมตั้งอยู่ในอารมณ์ทั้งหลายมีรูปมีเสียงเป็นต้น คำว่าตัญจทิสวาหมายความว่าก็ท่านเห็นตัณหาดังเครือเถาหรือเถาวัลย์นั้นด้วยอำนาจที่มันเกิดแล้วว่า ตัณหานี้เมื่อจะเกิดย่อมเกิดขึ้นในปิยรูปสาตรูปนี้ คือในสภาวะธรรมที่เป็นที่รักเป็นที่ น่ายินดีน่าพอใจทั้งนามทั้งรูป คำว่าปัญญายะหมายความว่าท่านทั้งหลายจงตัดที่รากด้วยมรรคปัญญาดุจบุคคลตัดซึ่งเครือเถาที่เกิดในป่าด้วยมีดฉะนั้น